สวัสดีครับผมพงเทพกวนเทียนครับจาก Smart CNC ครับผม วันนี้นะครับก็อยู่กับทีมงานนะครับผมกำลังติดตั้งตัวเครื่อง CNC Milling นะครับตัวนี้นะครับก็จะมีครับ cover แบบนี้นะฮะแล้วก็ตัวนี้ส่งที่เชียงใหม่นะครับผมตัวนี้สามารถกัดเหล็กได้นะครับเดี๋ยวพาไปดูตรงส่วนฝั่ง controller นะฮะ ขอย้อนแสงนิดนึงนะครับผม อันนี้ก็เป็น controller นะครับผมที่ใช้ควบคุมตัวเครื่องแล้วก็มีพวกสวิตช์ควบคุม การใช้งานฟังก์ชันต่างๆนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังติดตั้งส่วนของแกน Z กำลัง ดำเนินการอยู่นะครับ พอดีเครื่องเพิ่งจะมาจากไต้หวันนะครับผมเราก็ ต้องรีบทำส่งลูกค้านะครับเพราะว่าก็เลยเวลามา ร่วมเดือนแล้วครับผม โอเคถ้าเกิดเครื่องเสร็จเมื่อไหร่เราจะรีบแจ้ง ให้ลูกค้าทราบนะครับตรงนี้ลูกค้าจะต้องมาอบรมการใช้งานที่บริษัทเรานะครับผมขอบคุณครับ